ชีวิตคนเรานั้นนะคะล้วนไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ปัจจุบันขณะนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้ริต้าจะมาเช็คดวงให้กับทุกคนในเรื่องของพลังงานอีกเช่นเคยนะคะ พลังงานที่อยู่กับเรานะคะทุกเวนะคะไม่ว่าจะหลับจะตื่นจะนอนจะนั่งหรือใดๆนะคะ พลังงานก็ยังคงอยู่กับเราเสมอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่จะทำให้พลังงานเรานั้น มีประสิทธิภาพ มีพลานุภาพ ให้มันเกิดสัญญานุภาพที่ทรงพลังนะคะ เราก็ต้องอยู่กับพลังงานบวก แล้วก็พลังงานที่ทำให้เรานะคะ เดินต่อไปได้นะคะ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่มอบพลังงานที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้ นอกจากตัวเราเองนะคะ เราสร้างพลังให้ตัวเองเท่านั้น เราถึงจะมีลมหายใจ แล้วก็สามารถที่จะเยียวยา แล้วก็หล่อหลอมตัวเองนะคะ ให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของ เหตุผลการเกิดมาของคุณนะคะ คุณลงมาเกิดเพื่อวัตถุประสงค์ใด เดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงกันนะคะ ขอบคุณศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ แล้วก็ขอบคุณเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ทุกพระองค์ ทุกรูปทุกนาม คุรุนำทางนะคะ แล้วก็พลังงานในตัวของ อัมพิการิตา แล้วก็พลังงานเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาเจอกันนะคะ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ พอดีเยียวยาตัวเองนิดนึงนะคะ หล่อหลอมแล้วก็เพิ่มพลังให้ตัวเอง พอมีพลังกลับคืนมาบ้างนะคะ แล้วก็เราก็มาเจอกันในคลิปนี้ เป็นคลิปพิเศษนะคะ หวังว่าจะเป็นคลิปที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็มีปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ การกำเนิดเกิดมาของคุณนะคะ วัตถุประสงค์ใดในการเกิดมาของคุณ ในภพชาตินี้นะคะ ขอให้ พลังงานของศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ ไพ่ยิปซีติดมาใบหนึ่งนะคะ ขอออกกันนะคะทุกคน พระอาทิตย์อยากมาด้วยนะ ติดมา โอ้ my god 10 เหรียญนะอยากติดให้พรอ่ะเอาใหม่โอ พลังงานพระเจ้านะคะ พลังงานจักรวาล พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานทวยเทพ มหาเทพ มหาเทวีทุกพระองค์ พระผู้สร้างพระผู้บันดาล พระรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะคะ ทุกพระองค์ล้วนเป็นพลังงานธรรมชาติ ล้วนเป็นธรรมะ ล้วนเป็นพลังงานพระเจ้าสร้างสรรค์นะคะ พระองค์ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ถึงจะสร้างโลกสร้างจักรวาลสรรพสิ่งได้นะ เข้าใจถึงพลังงานนะคะ จะไม่ถกเถียงกันในเรื่องของ องค์ไหนองค์ใดหรือว่าศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะทุกคน ทุกอย่างคือธรรมชาติ ทุกอย่างคือธรรมะ ทุกอย่างคือ พลังงานที่งดงามสวยงาม ธรรมชาติ พระเจ้าจักรวาล คุณเกิดมานะคะในภพชาตินี้ เพื่อมาทำภารกิจใดวัตถุประสงค์ใดโอมเพียง โอมเพียง ท้าวทัตตรสนะคะ เป็นท้าวจตุโลกบาลนะคะ ปกครองสี่ทิศ ท้าวทัตตรสนะคะ ก็คือปีนี้เป็นปีของ ท่านท้าวจตุโลกบาลปกครองทั้งโลก คุณเกิดมาเพื่อสิ่งใด เดี๋ยวลิต้าจะบอกนะคะ ทีเดียวเลยนะ เป็นใบที่ perfect มากเลยทุกคน เหมือนเป็นทิศเป็นทาง เป็นการชี้นำทางอะไรที่แบบทรงพลังยิ่งใหญ่ แล้วก็ มีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในนั้นมากมายนะคะ ใบที่สองตามมา โอ้โห พระแม่ลักษมี เงินมาเป็นกอบเป็นกำ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนขอบคุณ ด้วยความซาบซึ้งปิติ และก็กตัญญูรู้คุณ ต่อพลังงานต่อพระองค์ได้เลย ใบที่สามนะคะ โอ้โห ทศกัณฐ์ <laughs> มาออกรบด้วย เป็นไงล่ะ ขอ ต่อไปนะคะทุกคน โอมเพียงนะคะ โอ้โห เทพพระศุกร์นะคะ มันดีมากๆ ภารกิจของคุณการเกิดมาของคุณนะคะ พระศิวะ พระศิวะนะคะ5ใบแล้วนะ โอเค จบด้วยพระศิวะพระอิศวร ผู้ประทานพรยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่ศรัทธาซึ่งพระองค์ แล้วก็รวมทั้งตัวลิตาด้วยในแต่ศรัทธาพระศิวะ ที่สุดของที่สุดนะคะ ได้รับพระพรจากพระองค์มากมาย ได้รับคำ สั่งสอนมากมายนะคะ แล้วก็ ตัดได้ซึ่ง กิเลสอบายมุข จนหมดสิ้น มา โอมเพียง ใบแรกท้าวทัตตรสนะคะ โอม ขอพลังงานภายในนะคะครูครูบาอาจารย์นะคะชี้นำทางนะคะ การเอ่ยวาจานี้จงเป็นวาจาที่เปล่งออกมาประกาศสิทธิ์ แล้วก็เป็นวาจาสิทธิ์ แล้วก็ ขอให้เป็นจริงดัง ที่เอ่ยออกมานะคะลิต้าได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วนะทุกคน <laughs> เห็นอะไรบางอย่างอย่าตกใจนะคะ พูดไปเดี๋ยวจะตกใจกัน หลับตานะคะ เห็นองค์พระแม่ ชัดเจนมาก เห็นองค์พระแม่ชัดเจนมากทุกคน เห็นจริงๆ <laughs> เห็นจริงๆนะคะ โอเค ใบแรกเลยนะท้าวทัตตรสนะคะ ก็เป็นท้าวจตุโลกบาลนะคะ ที่ปกครองทางทิศเหนือหรือทิศอะไรนะคะ ขออภัยจำไม่ค่อยได้นะ ช่วงนี้กำลังเยียวยาตัวเองนะคะ ก็เป็นภารกิจของคุณเกิดมานะคะ เพื่อ เพื่อดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เพื่อ ดูแลผู้อื่นด้วยเกิดมาภารกิจของคุณก็คือการดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนในครอบครัว แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ และคุณคือความมั่งคั่ง คือความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่า องค์นี้ท้าวทัตตรสนะคะ ก็คือเป็นปางมหาสมบัตินะคะ ก็คือเกิดมาพร้อมกับความมั่งคั่งนะคะ อดีตของคุณก็มากับความมั่งคั่ง เพราะว่า ควบคู่มากับองค์พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีก็คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อเนกอนันต์นะคะ มากมาย อเนกอนันต์ก็คือมากมายเหลือเฟือเหลือขนานับ สุดยอดมัน perfect แล้วน้อมรับคำ พรจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือภารกิจของคุณ ภารกิจของคุณเกิดมาเพื่ออุดมสมบูรณ์ เพื่อมั่งคั่ง เพื่อมอบความรักความเมตตา แล้วก็เพื่อเยียวยาตัวเอง เยียวยาหล่อหลอมมอบพลังชีวิตให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เมื่อมอบให้กับตัวเองมากพอนะคะ รักตัวเอง เมตตาตัวเองมากพอ การรักเมตตาตัวเองในที่นี้หมายถึง การไม่ทำลายตัวเองนะคะ การดูแลตัวเองให้สวยงามสดใส อ่อนเยาว์อยู่เสมอ และการมีจิตใจที่รักเมตตาอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีความสงบนิ่งมากพอนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ มันทำให้เราเจริญเติบโตขึ้น มันทำให้เราเข้าใจชีวิตสัจธรรมมากขึ้น มันทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น มองเห็นเนื้อในอะไรกับสิ่งนั้นมากมายเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หวั่นไหวกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งนั้นมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เรายิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ทศกัณฐ์นะคะ คุณเกิดมาเพื่อสู้รบ หรือเปล่า ใช่ คุณเกิดมาเพื่อ เรียนรู้นะคะ เพื่อยิ่งใหญ่นะคะ ความยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ไม่ได้ไปแข่งกับใคร ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะไปแข่งขันกับใคร เพื่อที่จะไปโชว์ power กับใคร ว่าคุณยิ่งใหญ่นะ คุณมียศถาบรรดาศักดิ์นะ แต่คุณยิ่งใหญ่อยู่ภายในจิตของคุณ คุณยิ่งใหญ่อยู่ภายในอนัต ความสุขของคุณ อยู่ภายในอนัตจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และก็คุณเกิดมาเพื่อความสุขนะคะ ความสมหวัง เกิดมาเพื่อมอบพลังชีวิตดีๆ ให้กับตัวเองมากพอ แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้อย่างมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด แล้วที่สุดแล้วนะคะ พระศิวะพระอิศวร สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ การกระทำใดๆแล้วแต่ ถ้าเป็นทางที่ดี พระอิศวรพระศิวะพระผู้สร้างจะมอบพระพรที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณ แต่ถ้าคุณสร้างในทางที่ผิด คุณจะถูกทำลายล้างโดยพระศิวะพระอิศวรแล้วก็ทำลายล้างด้วยตัวคุณเอง มันคือพลังความคิดนั่นแหละ ถ้าไปในทางวิทยาศาสตร์ก็คือคิดสิ่งใดจะได้แบบนั้นนะคะ พระศิวะบอกว่าจงคิดบวกคิดดี สร้างดีสร้างกรรมดีนะคะ พระองค์ก็จะประทานพรอีกร้อยเท่าพันเท่าให้กับคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นภารกิจของคุณก็มีเท่านี้มันง่ายมากนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีอัมพิการิตานะคะ Love you. Thank you so much. Thank you everything. Thank you the world. Thank you universe.